อ่ะโอเคครับผมตอนนี้คุณก็กลับมาพบกับ F9 Channel เหมือนเดิมนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ หลังจากที่เลเวลได้50ไปแล้วนะครับโอ้โหกว่าจะ มาได้นะครับตอนนี้ผมก็ตีดาบ ออบซิเดียมได้เรียบร้อยแล้วแต่ไม่ได้ legend นะครับ เดี๋ยวบอกว่าถ้า legend นี่ราคาสูงมากนะ ผมติดไอ้ตรงเนี้ย มันจะมาทำ ไม่ <laughs> คือมันเอาไว้ตีเผ่าโดยเฉพาะ ก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยก็ damage มันไม่ใช่ damage to demon นะเราเสียใจจังนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปตีอย่างอื่น ต่อนะครับเราจะตีแปลน อ๋อไม่ <laughs> ผมยังไม่ได้ธนูนะนอกนั้น ก็ถือว่า ก็ได้อยู่ นะครับ อ่ะช้านิดนึงครับของหนักครับตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะครับเอาอะไรเป็นตัวการันตีนะครับแล้วอัตราการตีติด legend เนี่ย มันยากแค่ไหนกว่าจะได้ดาบใครตีได้ดาบ legend กราบเท้าเลยครับ มันยากเกินจริงๆมาดูกันฮะ นี่ฮะสองอย่างดูอยากให้เพื่อนๆดูตรงนี้ครับ <laughs> อัตราการติด legend ครับ เยอะมาก <laughs> เยอะเกิน ประชด แล้วตีแต่ละทีนี่แบบ คือถ้า legend มานี้แบบ บอกตรงมีเฮครับ จริงๆมีเฮเลยแหละถ้า legend ติดมานะครับ ก็ stat ถือว่า ใช้ไม่ได้ครับใช้ไม่ได้เพราะอะไร อันนี้ใช้ไม่ได้อันนี้ก็ใช้ไม่ได้ครับจริงๆมันควรเป็น damage to rock นะครับ อยากบอกว่า แล้วก็ธนูนะครับก็เป็นแบรนด์ที่เขาว่ามันหาง่ายใน Obsidian แต่ผมหาไม่เจอเจอแต่ดาบอะ และดาบ damage ที่ได้มานี่ก็stat ที่ได้มานี้ก็ ไม่ค่อยจะได้รู้สึกถึงความพึงพอใจเลยสักกันนิดเดียวนะครับ เจ้าทิ้งก็กลัวโดนดราม่านะครับ ทิ้งไปก่อนไว้ในนี้ไม่ได้ทิ้งไม่ได้ทิ้ง ผมแล้วปวดตับจริงๆนะครับก็ โอเคก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะว่าการตีติดเนี่ยมันยากแค่ไหนนะครับการที่จะตีติด legend หรือว่าตีให้มันได้สีม่วงเงี้ยได้กรอบสีทองนะมันยากมากนะ เพราะว่าอัตราการติดนะ 2% เองเนาะ 2% จริงๆนะ จะร้องไห้ครับบางทีพูดมาแล้วก็จะร้องไห้นะ โอเคก็ ถือว่าเป็นอะไรที่ หอมปากหอมคอไปแล้วกันนะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะบ๊ายบายครับผม